ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนเกษตรกรนะครับ ชาวสวนนะครับ วันนี้สวนสะสมนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์กิ่งค่างกิ่งกระโดงเมื่อปลูกมาได้อายุ 1 ปีนะครับ ของผมก็ 11 เดือนกว่าๆเกือบ 1 ปีนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะอายุ 1 ปีนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ ความเจริญความงอกงามเติบโตที่ต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อ คนใดได้ดูแล้วก็จะได้ตัดสินใจเลือกนะครับ ว่าจะซื้อกิ่งค่างหรือกิ่งกระโดงครับ ครับนี่เป็นต้นกิ่งกระโดงนะครับ ลักษณะของต้นกิ่งกระโดงก็จะขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นด้านตรงไปส่วนใหญ่นะครับ จะขึ้นด้านตรงไปอย่างนี้นะครับ ยอดก็จะอวบงามนะครับ เมื่อแตกยอดออกแต่ละครั้งนี่ก็จะพุ่งไกลเลยนะครับ พุ่งสูงเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็อายุโดยประมาณนะครับ เกือบ1 ปีนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณสัก 180 เซนติเมตรนะครับ จากซื้อมาต้นละ 120 บาทนะครับ สูงประมาณ 60 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ไปที่ประมาณสัก 170 เซนติเมตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอายุ 1 ปีเนี่ยของกิ่งกระโดงเนี่ยจะโตมาประมาณสัก 1 เมตรกว่าๆเลยนะครับเนี่ยครับออกยอดมา 4 ครั้งนะครับ 4 ครั้งใบเต็มครับ ใบ เข้าเพสลาดแล้วนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ลักษณะการโตก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ จะโตขึ้น ในแนวตั้งถ้าส่วนใหญ่นะครับ แนวโตแนวสูงนะครับออกยอดแต่ละทีก็จะออก พุ่งไวมากนะครับ เมื่อเขาตั้งตัวได้นะครับ นี่ก็จะเป็นใบช่วงล่างนะครับ ครับเมื่อผมปลูกมาได้อายุ1 ปีนะครับ ตีไปว่า 1 ปีนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างกิ่งกระโดงกับกิ่งค่างเยอะครับ ครับนี่เป็นกิ่งค่างนะครับ กิ่งค่างก็จะโตแบบลักษณะการขยายออกลำต้นออกด้านข้างซะส่วนใหญ่นะครับ นะครับ ก็จะขยายทรงพุ่มได้สวยงามนะครับ กิ่งค่างนะครับนี่ครับออกด้านข้าง ตรงยอดก็จะไม่ค่อย พุ่งเหมือนกิ่งกระโดงนะครับเนี่ยครับยอดเขาก็จะไม่ค่อยพุ่งเหมือนกิ่งกระโดงนะครับ อาจจะผมดูแลไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ใบล่างก็งามนะครับในใบก็กำลังจะเพสลาดนะครับ ชุดนี้นะครับ ใบก็งามจนดึงกิ่งโอนโน้มลงทั้งหมดนะครับ แต่ยอดก็จะไม่งามเหมือนกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงก็จะยอดก็จะงามนะครับ แต่ทรงพุ่มก็จะอาจจะขยายออกด้านข้างช้ากว่า กิ่งค่างนะครับนี่กิ่งค่างก็จะขยายออกด้านข้างได้ดีกว่ากิ่งกระโดงนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะการลักษณะการโต บางคนก็ชอบนะครับ ออกด้านข้างนะครับ นี่ก็เป็นกิ่งค่างอีกกิ่งหนึ่งนะครับ แต่บางคนก็อยากให้มันโตด้านสูงนะครับ ก็จะวัดกันที่ความสูงว่าสูงได้เท่านู้นเท่านี้แล้วนะครับ ก็ จะภูมิใจครับกับความใหญ่สูงของทุเรียนนะครับ แต่ผมสังเกตมาหลาย ๆ ครั้งนะครับ ทุเรียนที่ ดูแลจากการปลูกกิ่งค่างกับกิ่งกระโดงมานะครับ จากบ้านผมนะฮะที่มีแต่คนปลูกทุเรียนใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็จะ ลักษณะก็จะกิ่งกระโดงก็จะเป็นกระโดงไปเลยนะครับ เหมือนกับต้นสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่การจะดึง รากให้แผ่ออกด้านข้าง ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องศึกษาและทำนะครับ เพราะว่าต้องให้น้ำออกด้านข้าง แล้วก็ดึงรากให้ออกด้านข้างเผื่อกิ่งจะได้แผ่นั่นเองนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆครับก็อย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งข้างนะครับที่ เจริญเติบโตไปในด้านเดียวหรือไปในสองด้าน แต่เป็น ป้านๆนะครับ เป็นออกลักษณะป้านๆนะครับ จะใหญ่ออกไปกลางเหมือนคนกลางแขนนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของกิ่งข้างอายุ1 ปีนะครับ อายุเกือบ1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่จะเลือกเนี่ยบางคนก็ยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับ ว่าจะเลือกกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดง สำหรับผมแล้วนี่ผมคิดว่าผมเลือกกิ่งกระโดงนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าการโตของกิ่งกระโดงนี่เป็นอะไรที่อลังการมากนะครับ ก็จะออกจาก ต้นกิ่งก็จะออกจากต้นอย่างทุกทิศทุกทางนะครับ เหมือนในคลิปนี้นะครับเวลายอดเขาขึ้นก็จะขึ้นแบบอลังการเลยนะครับ จนได้ต้องได้ช่วยเอาไว้นะครับ ในความเชื่อของผมก็คือ กิ่งกระโดงเนี่ยเขาจะโตไวนะครับ ก็ถูกอย่างที่หลาย ๆ อาจารย์ได้พูดมานะครับโตไวเวลาตั้งต้นตั้ง ตัวได้แล้วนี่ก็จะค่อนข้างจะไปไวนะครับ แต่ยอดก็จะเราดูแลอย่างถูกวิธีนะครับ น้ำดีอากาศดีดูแลอย่างถูกวิธีก็จะขึ้นเป็นฟุตเลยนะครับ ตัวยอดเขานะครับ แต่กิ่งข้างก็จะออกข้าง ไปเยอะนะครับ กิ่งข้างก็จะออกด้านข้างมากนะครับ ยอดก็จะไปช้าหน่อยนะครับ จะไปช้าหน่อย แต่ว่าระยะเวลา1 ปีก็ยังพิสูจน์อะไรได้ไม่มากนะครับ แต่สำหรับผมเองแล้วเนี่ย ถ้า จะซื้อทุเรียนหมอนทองมาปลูกอีกนะครับ ก็จะเป็นกิ่งกระโดงนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ยังไงนะครับ ก็ชอบให้มันโตไวๆนะครับ เดี๋ยวกิ่งข้างก็เราก็ใช้น้ำใช้ปุ๋ยดึงออกมา เพื่อให้กิ่งเขาแผ่ตามมานะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่พอเห็น กิ่งกระโดงแล้วมันโตแล้วมันประทับใจนะครับ ประทับใจและมีความสุขครับ ครับก็ข้อมูลนี้ก็นำมาเผื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ ของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยปลูกทุเรียนนะครับ หรือคิดจะปลูกทุเรียนใหม่ก็จะได้ เป็น ข้อดูร่วมตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดง สำหรับกิ่งข้างก็จะถูกกว่ากิ่งกระโดงประมาณสักต้นละ10 บาทนะครับ ผมซื้อมาก็กิ่งกระโดงนี่130นะครับ กิ่งข้างก็120 บาทนะครับ แต่ว่าเมื่อซื้อกัน บ่อยๆกับพ่อค้าแล้วก็ได้ราคาเท่ากันนะครับ ผมก็ต่อได้ราคาที่120 บาทเท่ากันนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ซื้อน้อยๆเขาก็จะคิดราคาแพงหน่อยนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ แต่ผมเองเนี่ยผมไปจน ซื้อบ่อยๆจนพ่อค้าบางครั้งเขาก็แถมให้มานะครับ แถมนกกระจิบให้มาต้นหนึ่งแถม นกหยิบให้มา2ต้น ผมก็ได้มาปลูกนะครับใครก็แถมให้มาปลูกดู เพราะว่าไปบ่อยนะครับสนิทกัน เหตุที่ชื่อสวนสะสมก็เพราะอย่างนี้แหละครับก็ไม่มีสตังค์จะซื้อปลูกเยอะนะครับ ก็ซื้อปลูกสะสมไปเรื่อยตอนนี้ก็ได้ 105 ต้นนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ต้นล่าสุดนี้ก็ปลูกหว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ 1 ปีนะครับ ก็สะสมมาได้ 105 ต้น และจากนี้ไปก็จะเป็นมูซันคิงนะครับอีก 50 ต้นปลายฝนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มูซันคิงก็จะ นำเขาอยู่นะครับมูซันคิงก็ตามเป้าหมายก็อยู่ในสวนนี้ก็ประมาณสัก 100 ต้นนะครับ แล้วก็จะเป็นหมอนทองสัก 40 ต้น แล้วก็จะเป็นสายพันธุ์อื่นอีกประมาณสัก 10 ต้นนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ดู YouTube นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ